คลิปนี้จะไม่บอกว่าทำไมคน rank สูงๆชอบแบนเอลิน แต่จะให้ดูกันเอง เปิดมาทีมนั้นมีเอลินดอร์อีกนิดที่พร้อมเวทพร้อมบวกต้นเกมสุดๆ แล้วฉันเป็นเอลินทีมฉันเป็นบัตมีแค่มาโหลดตัวเดียวที่เก่งต้นเกมพะเอิญจะไปลาด buff แดงได้แล้วเอลิน passive ยิงเป็นเส้นตรงทีมนั้นก็เลยเสียเปรียบ แต่ตอนนี้ทีมฉันก็เลือดหน่อยนะแล้วฉันท่าหนึ่งพลาด แต่เผอิญยีน่ามาเติมพอดีทีมนั้นเลยเริ่มไฟพังนะยีน่าโดน first blood ก็จริง แต่ว่าทีมฉันบัตได้เขตมา เสร็จแล้วฉันท่าหนึ่งไปได้เอลินดอร์และตามไปปิดเลียวมาได้ ฉันรู้อยู่แล้วว่าเลียวมาอยู่ขวาเลยจะล่อนะเพราะฉันมี flick ยังไงก็ไม่ตาย ฉันท่าหนึ่งทีเดียวกด ulti เลียวมา skill ไม่โดนเลียวมาซิลเลย ตรงนี้ทีมเขามารวมกันเคลียร์กลางและด้วยเอลินดอร์มันเดินหลุดมาในระยะที่ skill ฉันถึงพอดีฉันเล่นจังหวะนี้แหละ ulti flick เข้าไปแล้วก็ถอยออกมาค่ะ11 นาทีตัดภาพกันมาที่การขึ้นป้อมบนค่ะมีสลิมมีบัตนะคะ ฉัน skill ใส่เอลินดอร์บัต ulti ใส่เอลินดอร์ค่ะ ตอนนี้คือบัตเล่นสุดนะคะ ได้เนียวมามา และตอนนี้คือสลิมไปเก็บได้เอลินดอร์มีตัวหนึ่งและได้บาแลกถัดมาอีกแป๊บเดียวค่ะยีน่าคือเข้าไปเล่นแล้ว ที่นี่ฉันก็พยายามตามนะ แต่ว่า skill ฉันมันก็ไม่ได้มี stack เยอะมาก แต่กันนั้นเองนะคะ ทีมนั้นโดนท่าหนึ่งจะไปก็เกือบคิดหมดนะ แต่ว่าสลิมเราโดนนะคะ ทีนี้เคสมี ulti ไง ฉันปล่อยให้มี flick ฉันรู้สึกว่ายังไงก็ไม่น่าโดนตายนะ เพราะฉะนั้นฉันรอ ulti มาโยกท่าสองมานะเคสก็เก็บฉันไม่ได้ทำตัวให้น่าอร่อยกดท่าหนึ่งแล้ว ulti จบสิ่งที่น่ารำคาญของเอลินคือท่าหนึ่งแรงและโคตรไกลเลย ตรงนี้สลิมกับฉันนะคะพยายามกันป้อมกลางแต่สลิมคือเหมือนเล่นเยอะไปหน่อยนะทีมนั้นก็เลยแบบมาเติมปุ๊บปุ๊บปุ๊บสลิมหายไปเลย ฉันพยายามตีเป็นเส้นตรงไปก่อนนะแต่ที่นี้แค่ดูนะฉันมีแข่งฉันมี flick ฉันคิดว่ารอท่าสองมาเข้าไปเลยยังไงก็เล่นได้ค่ะถ้ามีแข่งฉันกดท่าหนึ่งกด ulti แข็งปึ๊บทุกอย่างหยุดค่ะทีมนั้นไม่สามารถทำ damage ฉันได้และแต่อย่างเงี้ยคือเล่นได้หมดเลยสามตัวการ burst คือท่าหนึ่ง ulti ปึกปึกหายค่ะมันจะเอาอะไรไปส่วนทัน อันเนี้ยฉันเล่น COV แต้ม1,200ก็จริง แต่ว่าฉันก็แนะนำนะ เพราะเธอก็ดูสิ performance มันสูงนะ แนะนำให้เอาไปไต่ rank กันค่ะ มันแน่